เช้านี้นะครับผมอาจจะมีอากาศสดชื่นแล้วก็ได้นะครับผมสำหรับหลายๆคนนะครับผมสวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์กันก่อนคนละ1ทีนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำต่อไปนะครับผมวันนี้จริงๆก็ยังไม่อยากขายแกรเน่นะครับผมแต่ว่าทุกคนเนี่ยคงจะซื้อเรียบร้อยแล้วอร่อยใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเคเมื่อวานนะผมก็เป็นสถานการณ์ที่บอกได้เลยว่าใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะครับผมมันมีการล่วงลงอย่างรุนแรงแล้วดันขึ้นมาอย่างแบบบ้าคลั่งเลยทีเดียวคือแบบมึงเป็นอะไรกันแน่ฮะ มาก็อย่างแรกเลยนะผมเรามาดู Bitcoin Dominance กันก่อนนะผมซึ่งการปกครองของ Bitcoin เนี่ยนะผมก็พุ่งสูงปรี๊ดทะยานฟ้ามาเลยนะผมตั้งแต่ 41% ไปถึง 42% เลยทีเดียวแล้วผมก็เป็นแท่งเขียวๆแบบโอ้โห ทั้งวันเนี่ยเข้ามาเลยแสดงว่าไอ้เจ้าตัวของ Bitcoin เนี่ยมีคนเข้ามาซื้อนะครับผมอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับผมก็แสดงว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะเห็นได้ชัดแล้วนะผมว่าการเป็น Bitcoin Season เนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับผมก็มีการ Double Bottom นะครับผมแล้วขึ้นไปข้างบนนะโอเคแล้วมาดูในส่วนของMarket Cap นะครับผมซึ่ง Market Cap เนี่ยจะบอกได้ว่าการขึ้นของ Market Cap รวมทั้งหมดนะครับผมมันเยอะมากเลยเมื่อเทียบกับTotal 3 กับ Total 2 นะครับผมก็คือเจ้าตัว Altcoin เนี่ยมันขึ้นมาน้อยนิดเดียวนะครับผมไม่เหมือนกับเจ้า Total โดยรวมนะผมก็เป็นเส้นที่โอเคสีแดงเล็กน้อยนั่นเองนะผมแต่อันอื่นนี้สีแดงยังเข้มๆอยู่นะครับผมโอเคแล้วเรามาดูราคาของ Bitcoin กันดีกว่านะครับผม Bitcoin เนี่ยเมื่อวานนะครับผมก็ทำตัวปิดเรียบร้อยนะครับผมณเวลาปัจจุบันวันที่25 มกราคมนี้นะครับผมก็ เป็นแท่งสีเขียวที่แบบ ตอนแรกนะครับผมมันลงมาแบบปรี๊ดเลยนะครับผมปรี๊ดลงมาไปถึง329เลยทีเดียวนะครับผมก็หลุด32นะครับผมแต่ไม่ทันไรนะครับผมก็กลับขึ้นไปนะครับผมในช่วงดึกๆจนกระทั่งมันไปชนช่วง374นะครับผมไอตอนนั้นน่ะผมนั่งดูอยู่เลยนะครับผมอยู่ดีๆก็แบบมันขึ้นไป37ขนาดนี้เลยเหรอวะโอ้โหคือแบบเอ๊ะผมเสียวๆว่ามันจะกลับตัวแล้วหรือยังนะครับผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะผม Divergence ที่ผมบอกไปเมื่อวานนะผมก็น่าจะมีผลบ้างแล้วนะผมสำหรับเจ้าการกลับตัวหรือการพักตัวนั่นเองนะผมนี่โอเคอันนี้มันวิ่งลงไปข้างล่างนะผมแต่อันเนี้ยมันขึ้นไปด้านบนนะก็ต้องรอดูว่าไอ้วันนี้นะผมมันจะดิฟไปถึงยังไงนะผมถ้าเกิดว่ามันดิฟไปประมาณช่วงแบบช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยหรือช่วงวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะผมก็เป็นสัญญาณที่ดีอยู่พอสมควรนะผมถ้าเกิดว่ามันจะดิฟอย่างรุนแรงนะโอเคแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะผมเพราะว่า แท่งเทียนกลับตัวเนี่ยมันยังเพิ่งเริ่มทำงานนะเนาะเราก็ต้องรอให้มันปิด week นี้ด้วยนะครับผมว่ามันจะพักอยู่แค่นี้จริงหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันพักแล้วเนี่ยแล้วมีการเด้งขึ้นข้างบนนะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับผมก็จะคล้ายๆกับเจ้าตรงแถวๆบริเวณเนี้ยเนาะแต่ว่าต้องให้มันเหมือนตรงนี้ก่อนนะครับผมประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับในวันนี้อ่ะโอเคเรามาดู4ชั่วโมงกันดีกว่านะผม4ชั่วโมงภาพรวมตั้งแต่เมื่อวานนะผมเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็มีการว่า มีการ sideway ในกรอบนะครับผม sideway ในกรอบทำตัวเหมือนจะร่วงนะครับผมแต่ถูกดูดขึ้นไปไปชนเส้นช่วงประมาณ374อย่างที่ผมบอกนะผมแล้วก็ร่วงกลับลงมาซึ่งไอ้เซอร์ไพรส์นะผมที่ผมบอกว่ามันจะมาเนี่ยนี่ไงเซอร์ไพรส์มันมาจริงๆด้วยนะผมก็แบบตกใจเหมือนกันนะแต่อย่างไรก็ดีนะผม 2-3 วันนี้นะผมอาจจะมีการขึ้นไปช่วงประมาณเส้นนี้นั่นเองนะผมก็คือช่วงประมาณ 40,000 ดอลนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปช่วง 40,000 ดอลแล้วก็พักตัวลงมาแถวๆบริเวณสัก374 ตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะผมก็ถือว่าเป็นการกลับตัวนั่นเองนะครับผมก็ต้องรอกันนะผมว่าการกลับตัวจริงหรือเปล่านะมันก็ต้องรอการ sideway แถวๆนี้ก่อนนะครับผมก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นการ sideway แบบ ค่อยๆไหลลงไปนะผมแล้วก็ลงมาตรงนี้แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมที่มีคนถามเข้ามานะผมว่าทำไมเห็นเป็น Head and Shoulder แล้วยังบอกว่ามันยังจะขึ้นอยู่คืองี้นะครับผมการเป็น Head and Shoulder เนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากเลยนะครับผมอย่างเช่นอย่างครั้งที่แล้วนะครับผมมันมี neckline อยู่ที่ช่วงนี้นะครับผมนี่ neckline อยู่ตรงช่วงนี้พอดีเป๊ะใช่ไหมแล้วการที่เป็น Head and Shoulder นะครับผมอันนี้ก็เป็น Head and Shoulder เหมือนกันนะครับผมนี่แล้วลงมาเจอเส้น neckline ตรงนี้นะผมแล้วมันไม่ได้ทะลุออกมานะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยแล้วมันกลับขึ้นไปข้างบนแสดงว่า Head and Shoulder ตรงนี้นะผมมันก็ทำงานของมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเป้าของมันนะผมก็จะประมาณแค่นี้เองลงมาแค่นี้ถ้าเกิดว่ากรณีที่ว่ามันจะลงมาเนี่ยมันเต็มที่เลยเนี่ยก็คือช่วงประมาณ26นั่นเองนะครับผมโอเคมันไม่ทำงานใช่ไหมแล้วทีนี้ มาเจอกับลูกที่2นะผมที่เป็น Head and Shoulder ซึ่ง Head and Shoulder ตรงนี้นะผมมันไม่สมบูรณ์เพราะว่า neckline ตรงนี้นะผมมันเอียงค่อนข้างที่จะเอียงอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยเป้าของการที่ว่ามันเป็น Head and Shoulder เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ ลงมาถ้าถามว่ามันลงมาถึงหรือยังนะผมก็ใกล้จะถึงจบแล้วนะผมซึ่งไม่จำเป็นเนี่ยที่มันจะต้องลงมาจบนั่นเองนะครับผมก็ต้องดู pattern ภายในอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมอย่าง Elliott Wave ด้วยอย่าง pattern form ตัวอะไรกันบ้างนะผมก็ต้องดูกันนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ถามว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับผมเราจะไปดูกันตรงเส้นนี้พอดีนะผมถ้าเกิดว่ามันไม่เลยเส้นนี้นะก็ยังร่วงอยู่นะครับผมก็รอกันที่32อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมรอดูกันต่อไปถามว่าทับมือหรือซื้อได้ไหม ผมบอกเลยว่าซื้อได้อีก 1 ไม้นะครับผมถ้าสำหรับคนที่คันไม้คันมือนะครับผมเพราะว่าแนวนี้ก็เป็นแนวรับสำคัญอีกหนึ่งแนวแล้วนะครับผมนะก็อย่างที่คุณบริงเจอร์นะครับผมที่สร้าง indicator BB ขึ้นมานะผมเขาบอกว่าถ้า 40,000 ไม่อยู่ก็ลองไปเจอกับ 30,000 อะไรประมาณนี้นะผมก็อย่างที่เขาบอกมานั่นเองนะครับผมต่อไปนะผมจะไปโฟกัสกับตัวที่น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะครับผมเริ่มต้นที่ตัวที่น่าเก็บก่อนที่เป็น network นะผม 5 ตัวนะครับผมที่ผมอยากจะให้ทุกคนนั้นจ้องตามองมันเลยนะครับผมว่ามันจะโตได้อีกเยอะนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผมนั่นคือ Solana นั่นเองนะครับผม Solana ตัวนี้น่าเก็บสะสมนะครับผมซึ่งราคาตอนนี้มันเริ่มลงมาถูกมากแล้วนะครับผมรอให้มันช่วงอยู่ที่ประมาณสัก 81 81 มันโผล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยแท่งเทียนกับตัวอะไรพวกนี้มันยังไม่โผล่มานะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการไหลๆลงมา 81 อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมอันนี้คือ 2 ไม้นะครับผมก็คือ 81 แล้วก็ 67 นะครับผมตามลำดับนั่นเองนะครับผมซึ่ง 67 เนี่ยจะเป็นไม้แก้ส่วน 81 เนี่ยจะเป็นไม้ที่เราเนี่ยลงจริงๆนั่นเองนะครับผมตัวที่2นะผมเป็น Luna นั่นเองนะผม Luna เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่แข็งที่สุดในปัตตภีเลยนะผมเอาเป็นว่าตอนนี้นะผมมันยังเป็นขาลงอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้จ้องมองช่วงประมาณ 45 ดอลถึง 37 ดอลไว้ก่อนนะครับผมซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันจะถึงช่วงนี้เมื่อไหร่นะผมก็สามารถเปิดได้ 1 ไม้เลยนะครับผมต่อไปเป็นตัวที่ 3 นะผมนั่นคือ AVAX นั่นเอง AVAX เนี่ยนะผมก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาช่วงประมาณ 51ถึง39 เมื่อไหร่นะผมก็รอ 1 ไม้เลยนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะเปิด 2 ไม้นะผมก็คือคันไม้คันมือเนี่ยก็เริ่มต้นที่ 50 นะผมแล้วต่อด้วย 39 ตามลำดับ ตัวที่ 4 นะผมก็ยังเป็น Network Protocol อยู่ตัวหนึ่งนะผมนั่นก็คือ Rose หรือ Oasis Network นั่นเองนะผมซึ่งตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณต้องมีไว้ติดพอร์ตนะครับผมเพราะว่าเหตุผลแรกเลยนะผมเป็น partner กับ Meta 1 ตัวนะครับผมแล้วอันที่ 2 เนี่ยเขาเป็น wave ที่ 3 ที่เพิ่งกำลังจะเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็เพิ่งจะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น wave ที่ 3 นั่นเองใครที่ซื้อตรงนี้เก็บไว้แล้วเนี่ยนะครับผมก็อุ่นใจได้เลยนะครับผมแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับผมก็สามารถมารอแถวแถวบริเวณสัก 0.28 ได้นะครับผมหรือเอารับสุดใจเลยนะผมถ้าเกิดว่ามันลงมาอีกเม็ดหนึ่งนะผมไม้แก้ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณช่วง 0.238 นั่นเองนะครับผมก็ตามลำดับตรงนี้เนาะและตัวที่5นะครับผมสำหรับที่ผมเนี่ยแนะนำนะครับผมก็คือเจ้าตัว atom นั่นเองนะผมตัวนี้ก็แข็งเหมือนกันนะครับผมซึ่งเป็นตัวแม่ของเจ้าลูน่านั่นเองนะผมซึ่งลูน่าก็แข็งอยู่แล้วนะผมเจอ atom เข้าไปนะผมแข็งยิ่งกว่านั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้นะผมมันวิ่งมาจบ wave 5 เรียบร้อยนะครับผมนี่ตามลำดับตรงนี้นะผมแล้วก็มีการลง ABC ซึ่งการลง ABC ของมันนะผมอาจจะลงมาเป็น irregular flat ก็ได้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 25 ดอลตามลำดับนั่นเองนะผมอาจจะมาหยุดตรงแถวๆ 25 ดอลนะผมเห็นเขียวๆอย่างนี้นะผมอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้นะผมก็ลองดูนะครับโอเคตัวต่อมานะผมเป็นตัวที่ผมเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ผม recommend นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่สามารถเล่นสั้นและเล่นยาวได้นั่นเองนะตัวแรกนะครับผมคือ Polkadot นั่นเองPolkadot นี้ยังอยู่ในโซนที่แนวรับสำคัญเลยนะครับผมซึ่งอย่าให้มันหลุดแนวนี้นะครับผมก็เรามาจ้องๆมองๆไว้เลยนะครับผมตรงเนี้ยมันเป็นราคาหลุมแล้วนะผมแต่ถ้าจะหลุมกว่านี้อีกเนี่ยมันคือ10ดอลนะหลุมกว่านี้อีก rug pull ไปเถอะครับผมโอเคป่ะ อ่ะโอเคต่ำสุดนะครับผมให้ประมาณ 14.88 นะครับผมแล้วช่วงสูงสุดเนี่ย 18.47 นะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในช่วงนี้ได้นะครับผมก็สามารถจ้องมองไว้ก่อนก็ได้นะครับผมอาจจะมีการเด้งขึ้นของราคานะครับผมเพราะว่าเจ้า EMA นะครับผมก็ต้องลงมารับกันก่อนนะครับผมประมาณนั้นโอเคต่อมานะผมเป็นตัวที่ผมเนี่ยอยากได้มากๆเลยนะผมนั่นคือกาล่านั่นเองนะเอาเป็นว่าตรงนี้นะผมเมื่อวานเนี่ยมันมีการ rebound ขึ้นไปนะครับผมก็โดนดูดกลับไปขึ้นไปตรงเส้นนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมทำเสียวๆว่าจะซื้อช่วงประมาณสัก 0.15 นะครับผมแต่มันลงมาไม่ถึงแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่ได้ทำ divergence อะไรเลยนะครับผมแม้แต่ประมาณ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถเป็น divergence ก็ยังเป็น convergence อยู่แต่ผมมองว่ามันยังไม่กลับตัวนะผมเพราะว่า lower low อยู่นะครับผมแต่อันเนี้ยมันน่าจะทำเป็นตัวแบบยังไงอะเป็นรูปสามเหลี่ยมเลือกทางก่อนนะครับผมนี่ประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามันเลือกทางขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะผมขึ้นไปปุ๊บปั๊บอย่างนี้ปั๊บขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมก็สามารถ follow buy ไปได้นะครับผมแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยผมกองแช่งนะครับผมเป็นกองแช่งเพราะว่าผมเนี่ยอยากได้เพิ่มมากเลยนะผมดังนั้นแล้วเนี่ย 0.15 เนี่ยตรงนี้ผมก็ยังรับอยู่ แต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดว่ามันเป็นการ sideway แบบไหลลงไปนะผมถ้าเกิดว่ามันเลือกทางลงมาแบบนี้นะผมแล้วลงมาปุ๊บใช่ป่ะขึ้นไปแล้วลงแบบนี้ปุ๊บมันจะถึง 0.12 ทันทีนั่นเองนะผมซึ่ง 0.12 เนี่ยเอาบริเวณโซนนี้นะผมจะเป็นโซนสุดท้ายที่มันจะเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็น wave 4ที่จะจบตรงนี้นั่นเองนะผม อันนี้ก็ถ้าเกิดว่านับจริงๆเนี่ย อันนี้ wave 1ใช่ป่ะ wave 2อันนี้ wave 3อันนี้ลงมา4นะครับผม แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็น wave 5เป็น wave สุดท้ายที่สามารถมันขึ้นได้ แต่ทั้งหมดนี้นะผมก็ยังเป็น wave 3ใหญ่อยู่นะครับผมนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะผมว่า 0.12 เนี่ยมันลงมาถึงหรือเปล่า โอเค ต่อไปเป็นการอัปเดตสถานการณ์ทั่วไปนะครับผม โอเค เรามาดู ETH กันก่อนนะครับผม ETH เนี่ยก็บอกเลยว่า มันก็หลุดมาบ้างนะครับผมก็ ถ้าดู time frame 1 day เนี่ย มันก็ยังหน้าตาเหมือนกับ Bitcoin อยู่เนาะ แต่ว่าทีเนี้ยมันไม่ได้ปิดเขียวเหมือน Bitcoin นะผม แสดงว่าเงินเนี่ยมันไหลเข้าไปใน Bitcoin ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรมากอย่างชัดเจนนะครับผมอาจจะทำ Divergence ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ย Divergence นะมายืนอยู่ตรง 2433 นะครับผมนะ คือ ตอนแรกเนี่ยผมคงจะไม่ได้เห็นแล้วแต่สุดท้ายแล้วมันเห็นจริงๆนะ สุดยอดจริงๆนะครับผม โอเค ต่อไป BNB นะครับผม BNB นี่ก็ ทำทรงอยู่โซนเนี้ย ยังอยู่โซนนี้อยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่ามัน sideway แถวๆนี้ได้อยู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะครับผม โอเค ต่อมา ADA นะครับผม ADA นี่ก็ ยังไม่หลุด <laughs> ช่วงประมาณ 0.9 นะครับผมก็อาจจะวันนี้อาจจะมีการไหลลงมาอีกนิดนึงนะครับผม อีกนิดนึง 0.8 ได้ไหม เรามาลุ้นกันนะครับผมว่า 0.8 เนี่ยอาจจะมีผลอยู่นะครับผมว่า RSI เนี่ยมันยังไม่ได้หันหัวขึ้นเลยนะครับผม Stoch RSI เนี่ยก็ยังลงไม่สุดด้วยนะก็น่ากลัวอยู่ ต่อไป EGLD นะผม EGLD นี่ก็ยังไม่มีการทรงกับตัวอะไรเท่าไหร่นะผมก็ตอนนี้ต้องรอให้ Bitcoin เนี่ยลูกพี่เนี่ยขึ้นจบก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวหาว่าไม่มี SAND เหรอครับในสัปดาห์นี้อ้าวมีก็ได้มีก็ได้นะผมตอนนี้คือมันเกาะเส้น EMA 200 ใน time frame 1 day เรียบร้อยนะผมไอการที่ว่ามันหลุดตรงนี้นะผมแสดงว่ามันเป็นสัญญาณของการจบ wave 3 เรียบร้อยนะครับผมอาจจะตรงนี้กำลังฟอร์มตัวเป็น wave 5 อยู่นั่นเองนะผมตรงนี้คือ wave 4นะตรงนี้นะผมเรามองกันดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถมายืนอยู่บนเส้นแถวๆนี้ได้นะครับผมแล้วมี EMA 50 เนี่ยเข้ามารับตรงนี้ได้นะผมก็ช่วง 2 ดอลเนี่ยอาจจะสามารถรับได้ แต่จริงๆเนี่ยผมให้อีกแนวหนึ่งเลยแล้วกันนะผมช่วงประมาณสัก 1.18 นะผมอาจจะลงมาเห็นให้เห็นก็ได้นะผมเนี่ยคือโซนเนี้ยจะเป็นโซนสุดท้ายและท้ายสุด ถ้าเกิดว่ามันหลุดมาจากตรงนี้เมื่อไหร่นะผมมันจะกลายเป็นหมีทันทีนั่นเองนะผมก็ต้องระวังไว้ด้วยนั่นเองอ่ะต่อมานะผมเป็นตัวที่มันยังไม่ขึ้นนะผมแต่น่าเก็บอยู่เหมือนกันนะผมนั่นก็คือตัวแรกนะผม KDA นะผม KDA ตรงนี้มันหลุดเส้น EMA 200 มาใน Time Frame Day นะผมและหลุดเจ้าตรงนี้มาด้วยนะก็คือตอนแรกเนี่ยผมตั้งไว้แล้วมันไม่ได้นะผมนะมันหลุดมาแบบ โอ้เจ็บปวดนะผมเอาเป็นว่าตอนนี้นะผมถ้าเกิดให้รอเลยเนี่ย รอตรงแถวๆบริเวณสัก 2.4 ก็ได้นะผมสำหรับ KDA ต่อไปเป็น Flux นะผมเว็บ 3.0 ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดกรอบนี้นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมคุณสามารถซื้อได้เลยนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่หลุดกรอบนี้นะแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าซื้อกรอบนี้แล้วอยากจะรอไม้แก้ใช้ไม้แก้นะครับผม ให้มันรอตรงช่วงประมาณ 0.65 เลยนะครับผมจุด 0.6655 เลยตรงนี้นะผมก็สามารถเป็นอีกหนึ่งแนวที่มาแก้ตรงนี้ได้นั่นเองโอเคซีโร่นะผมเสียทรงแบบรุนแรงนะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันไม่หลุดกรอบช่วงประมาณ 2.863 นะครับผมมันไม่หลุดมาเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมตรงนี้น่าจะสามารถได้1ไม้นะครับเพราะว่า RSI เนี่ยมันตกลงมาต่ำมากเลยนะผมและ Stoch RSI ก็ต่ำอีกเช่นกันนะผมก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นไปช่วงถึงประมาณตรงนี้นะผมช่วงประมาณสัก 3.855 นะครับผมถ้าเกิดว่ามันถึงช่วง 3.855 แล้วไม่สามารถเข้าเส้น neckline ตรงนี้ได้นะครับผมก็อาจจะเป็นขาลงอีกรอบหนึ่งนะครับผมประมาณนั้นแต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดว่ามันกลับขึ้นไปตรงนี้แล้วมันยืนอยู่ตรงนี้ได้ก็ถือว่ากลับมาตัวมันเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับผมก็รอดู Divergence นู่นนี่นั่นเลยนะครับโอเคซีรั่มนะครับผม ตัวนี้ ยับแบบยับยุยี่เลยนะครับผมซึ่งอาขา C ตรงนี้นะผมเป็น strong B ก็จริงแต่ว่า C เนี่ย มันลงมาเกิน A นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้นี่อาจจะเป็นขาลงก็ได้นะผมลงให้ครบ5ขาดังนั้นแล้วเนี่ยเส้นแนวรับสุดท้ายนะผมจะอยู่ที่บริเวณสัก 1.33 นั่นเองนะผม C อาจจะลงมาถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับผมอาจจะมีการ rebound ชนมาปุ๊บแล้วก็ลงมาตรงนี้แต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดโซนช่วง 0.9 ถึง 1.33 เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผม โอเคเรามาดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะผมสำหรับ COTI นั่นเอง COTI เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะผมที่น่าเก็บสะสมไว้นะครับผมสำหรับสายโปรโตคอลแต่ว่าทีเนี้ย มันครบขาหรือยังนะผมมองว่ายังนะยังถ้าเกิดว่ามันหลุดเส้นนี้เมื่อไหร่ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะผมว่าเรามาเจอกันแถวๆบริเวณสัก 0.155 กันนะครับผมอันนี้ก็คืออาจจะเป็นการจ้องมองก่อนก็ได้นะครับผมจ้องมองแล้วก็จุดช่วงนี้อาจจะลงมาแบบ ลงแบบนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นต่อก็ได้นะครับผมก็มันมี trend line อยู่ตรงช่วงเส้นนี้อยู่เนาะ นี่นะครับผมก็คืออันเนี้ยจะเป็น trend line นะเวลามันเจอ trend line เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่เด้งเส้นตรงนี้เนี่ยผมก็มาเจอกันแถวแถว 0.15 ถึง 0.88 นะครับผมประมาณนั้น โอเค เราขาดไม่ได้เลยนะผมสำหรับ IMX นะครับผม ซึ่ง IMX เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีตังก็เก็บกันไว้บ้างนะผม เพราะว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็น Solana ตัวต่อไปนั่นเองนะ ซึ่ง IMX นะครับผมมันจะเป็น Layer 2 ของ Ethereum นั่นเองนะครับผมที่เป็น Zero Fee นะ Zero Fee แล้วทีนี้นะผมตอนแรกเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะหลุดช่วง 3 ดอลหรอกมั้งอะไรเงี้ยผมแม่งเสือกหลุดไปตู้มเลยคือแบบทุกคนเหวอกันเลยนะผมก็แบบไอตอนที่บิตคอยมันลากลงมาคือแบบมันเหวอมาก แล้วทีเนี้ยข้างล่างเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ดูเลยนะผมก็เลยใช้เจ้าตัวฟิโบนัชชีตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้มันออกงานใช้งานยากแล้วก็นานๆทีจะได้ใช้ด้วยนะครับผมก็เอาไว้สำหรับดูว่ามันเทรนขึ้นเทรนลงแบบไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตรงไหนนะครับผมอ่ะโอเค มันลงมาช่วงประมาณสัก1เรียบร้อยนะผม 1 ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่หลุด 1.618 นะครับผมช่วงนี้มันก็จะไหลๆลงมาแบบนี้นะผมก็อาจจะมีการแบบ sideway ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะผม trend down ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องทำทรงแบบให้มันสวยๆก่อนนะผมเพื่อมันเป็นฐานนะเนาะแล้วก็ไอเนี่ยมันจะต้องลงครบ 5 ขาถูกป่ะถ้าเกิดว่าไอตัวเนี้ยลงครบ 5 ขาเมื่อไหร่นะผมของ Elliott Wave เนี่ยมันก็จะกลับตัวเป็น correction flat ก่อน correction flat เรียบร้อยปุ๊บก็จะเป็น A B C แล้วก็ขึ้นกลับไปเป็น wave 1นั่นเองนะครับผมหรืออาจจะกลายเป็น wave 3ก็ได้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยผมไม่สามารถนับ wave ได้เลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนด้วยซ้ำไปนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมวันนี้เราก็อัปเดตตัวที่น่าช้อนกันนั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมที่จะกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะผมว่าจะช้อนตัวไหนอะไรยังไงนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับจะสรุปอะไรวะลืม เอาแค่นั้นละกัน มบ